สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบสอง จากวันนี้ สามสิบเจ็ด นะครับ กับบรรยากาศของตลาดคริปโตที่ต้องยอมรับโคตรเซ็ง ตื่นเช้ามาตักบาตรเสร็จ liquidate ชั่วโมงเดียว หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเช้านี้ ทั้งทั้งที่ลุงเจริญเพิ่งลดดอก ลุงทรัมป์เจจากับลุงสี หลายสื่อข่าวมองว่าเป็นเรื่องดีนะ ผลลัพธ์ออกมาดี ลุงสีชะลอมาตรการส่งออกแร่ธาตุหายากหนึ่งปี ส่วนลุงทรัมป์ลดภาษีที่เกี่ยวข้องกับบทลงโทษ ยาเฟนตานอลที่ไหลเข้ามาในสหรัฐอเมริกา ลดตรงนั้นเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภาษีนำเข้าสินค้ามาสหรัฐอเมริกาจากจีนเนี่ยเหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่นักลงทุนคริปโตไม่รู้เกาหัวหรือร้องไห้ดีนะครับแถมล่าสุด Government Shutdown ตอนนี้เข้าวันที่ สามสิบสี่ นะ Government Shutdown เราทราบดี ส่งผลให้ Data เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยไม่สามารถเปิดออกมาได้ โชคดีที่รอบที่แล้วเราได้ ซี พี ไอ แต่ส่วน Non-Farm ตัวเลขการยื่นสวัสดิการการว่างงานเราไม่ได้ และถ้าสัปดาห์นี้ยังไม่เปิดเราก็ไม่ได้นะครับ ผลกระทบเนี่ยเพื่อนเชื่อหรือไม่ กระทบไปยันเจ้าหน้าที่สรรพากรสหรัฐอเมริกา เจ้าหน้าที่ที่บางคนไม่ได้เงินเดือน บางคนถูกพักงาน เพราะรัฐบาลปิด จนเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณไอแซคสเติร์น ล่าสุดไปขายฮอทดอก เพราะตอนนี้ไม่ได้เงินเดือนนะ เป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร เป็นถึงทนายความของสรรพากร ปรึกษาด้านกฎหมายให้สรรพากร แต่ตอนนี้ขายฮอทดอกนะ นึกภาพบอกที่บ้าน ผมทำงานให้หลวงใส่สูทผูกไทญาติพี่น้องเดินมาเจอนั่งทอดฮอทดอกนะครับ ก็น่าเห็นใจก็ไม่ชัตดาวน์นะ ส่วนพี่ตีซีซีเมื่อคืนนี้เพื่อนๆมีเซอร์ไพรส์ใครที่ถือเหรียญแอสเตอร์เหมือนถูกหวย พี่ตีออกมาทวีตนะครับ บอกว่าขอเปิดเผยแบบตรงไปตรงมา วันนี้ผมเพิ่งซื้อเหรียญแอสเตอร์ด้วยเงินของตัวเองบน Exchange Binance และแกก็โชว์ภาพ screen cap นะครับ ซื้อมัน สองล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้ภายในเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ย ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ Aster เป็นโทเค็นของ เด็กซ์ ที่ support บี เอ็น บี Chain นะ สายซิ่งสามารถ leverage ได้สูงสุด หนึ่งพันหนึ่ง เอ็กซ์ เพื่อนๆ แต่ล่าสุด สูงสุดสู่สามัญนะพี่ตีทวีตปุ๊บ พุ่งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมาอีกแล้ว นะครับ ก็ พี่ตีแกบอกว่า ผมไม่ใช่นักเทรดนะ ผมซื้อและถือยาว นะ พูดถึงพี่ตีซีซี ล่าสุดลุงทรัมป์ไปให้สัมภาษณ์รายการ sixty minutes มีการถามถึงพี่ตีซีซี นักข่าวถามว่า คุณซีซีเนี่ย เป็นอดีต ซี อี โอ ของ Exchange Binance สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาละเมิดในเรื่อง เค วาย ซี เอ เอ็ม แอล ปล่อยให้ Exchange เนี่ย ละเมิดหรือฝ่าฝืนกฎหมาย Money Laundering ทำให้ ประเทศที่คว่ำบาตรก็ใช้ได้ หลายคนใช้ฟอกเงินเนี่ย แม้กระทั่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเคยใช้คำว่า สิ่งที่ ซี ซี ละเมิดส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ แต่คุณ ให้อภัย ซี ซี ทำไมคุณให้อภัย ซี ซี ลุงทรัมป์ตอบงี้นะฮะ ลุงทรัมป์บอกว่า I know nothing about it. I'm too busy with other things นะผมไม่รู้เรื่องนี้ ผมมีเรื่องที่วุ่นวายต้องทำเยอะมาก นะ นักข่าวก็พยายามจี้ว่า เดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่รู้ได้ไง คุณอภัยเขา และ บริษัทของลูกคุณเนี่ยมีเอี่ยวหรือเปล่า World Liberty Financial เนี่ยมีเอี่ยว ซี ซี มาช่วยอะไรหรือเปล่า มันเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหรือเปล่า ลุงทรัมป์ตอบงี้นะฮะ แกบอก ลูกผมอยู่ในอุตสาหกรรมคริปโต และผมก็ดีใจที่เขาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ เขาทำธุรกิจ เขาไม่ได้เล่นการเมือง นะ พอข่าวการให้สัมภาษณ์ sixty minutes จบ ทุกสื่อข่าวที่เป็นฝั่งเดโมแครตพาดหัวข่าวเพียบ ผลประโยชน์ทับซ้อน ผลประโยชน์ทับซ้อน ทรัมป์ไม่รู้เรื่อง ซี ซี ทรัมป์บางข่าวบอก ทรัมป์ไม่รู้จัก ซี ซี นะครับ ก็นี่หรือเปล่าไม่มากก็น้อย ทำให้ตลาดค่อนข้างเซ็งๆนะ ตื่นเช้ามาหลัง sixty minute post video interview เนี่ย ตลาดค่อนข้าง หัวทิ่มนิดนึง เพื่อนๆทางบ้าน มีอะไรจะเสริม เซ็งอะไร อยากระบายอะไร คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆ เนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
ยังไงไม่รู้สีเริ่มวิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปจะแค่มาห้องหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันขึ้นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้ แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไป จี เอ จะแค่มาเห่าเราจะรวยล้นฟ้าต่อไปว่าจะยังไงไม่มีใครรู้ เวกเตอร์ต่อไปเคยล้มอยู่ในมือก็ถือต่อไป จี เอ จะแค่มาเห่าเราจะรวยล้นฟ้าต่อไป